อยู่กรุงไม่ก่อยเลย BKK อยู่หน้า Food Republic ครับ อยู่เป็นน่าจะเป็น food court ของตัวเซ็นทรัล rama9 นะครับ ที่เพิ่งเปิดใหม่นะครับ บอกว่าเป็นอาณาจักรสุดที่แห่งรสชาตินะครับว่ารวมอาหารมีร้านมีอะไรบ้าง มีขนมไทยสุภัตรานะครับ ร้านขนมหวานกล้วยทอดท่านรอง อัมพวากำมะดีเป็นไอติมนะครับ สเต็กลาว คำปายยากิโทริ เนื้อย่างนะครับข้าวมันไก่สิงคโปร์ครับ อันนี้เป็นเสี่ยน้อยลูกชิ้นปลา ซีซียามิแซบเอ็กเพรสนะครับ ข้าวแกงบาร์ by คาเฟ่ชิลลี่ครับ ข้างล่างเป็นเอ็กเพรสเทปันยากินะครับ ก๋วยเตี๋ยวชายคลอง ร้านนี้ครับ Republic เดี๋ยวลองเดินไปดูข้างใน ก็ น่ารักดีครับ ร้านสวยครับ ร้านสวย ไม่ใหญ่มากครับ จะเป็นข้าวแกงบาร์ ว้าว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  ข้าวแกงชายคลองข้าวขาหมูเทียนชัย ครับนะครับร้านนี้มาได้ครับพนักงานน่ารักมาก ซีซียามีคาเฟ่ครับ มีเห็ดปิ้งนะฮะ เป็นข้าวแกง คำปายากิโทรินะครับ ก็จะปิ้งกันอยู่ตรงนี้เลยข้าวมันไก่ แน่นอนครับข้าวมันไก่สิงคโปร์ มุมนี้ก็มีด้วยครับ จะเป็นบาร์เครื่องดื่มเล็กๆน่ารักดีครับ นั่งสบาย อัมพวาคัมพานี เป็นร้านไอศครีมครับ มีขนมถ้วย เหนียวมะม่วงครับ น่าทานมากครับ Food Republic อยู่กรุงไม่ก่อยลอย BKK ครับ